การโซโล่แบบ Outside ทำอย่างไรในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิคและวิธีคิดนะครับในการ outside playing หรือการเล่น outside นะครับ ในคำว่า outside ที่นี้ความหมายก็คือการเล่นอะไรที่มันออกนอกออกด้านนอก outside แปลว่าด้านนอกนะครับ inside คือด้านในคำว่า outside ในที่นี้คือออกจาก อะไรที่มันควรจะเป็นนะครับในขั้นพื้นฐานนะครับ อย่างเช่นผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ อย่างเช่นว่า ยกตัวอย่างว่า สมมุติทางเดินคอร์ดนะครับผมยกตัวอย่าง 2 5 1 ในคีย์ C 1 แล้วก็ 1 สี่ห้องครับเป็นอย่างนี้ one two one two three four แล้วก็ turn around นะครับ ผมก็จะวน อันนี้คือทางเดินคอร์ดที่ผมยกตัวอย่างนะครับใน4คอร์ดนี้ก็จะมี D minor G7 แล้วก็ C major 7 2 ห้องนะครับ รวมเป็น 4 ห้อง ทีนี้แนวทางของการเล่น 2 5 1 แนวทางของการเล่น outside ในทางเดินคอร์ดเบื้องต้นแบบนี้นะครับ ให้เรามี mindset วิธีคิดและความเข้าใจง่ายๆ คือ ให้เล่นนอกเหนือจากคอร์ดโทน แต่คำว่านอกเหนือจากคอร์ดโทนมันมีอะไรได้บ้างล่ะ อันดับแรกนะครับก็คือ tension นะครับคอร์ดที่ติด tension ต่างๆ อย่างเช่น คอร์ดโทนเรามีสมมุติ D minor 7เราอาจจะเล่นตัว 9 ให้มันโดนตัว E ขึ้นมา เนี่ยมันก็มีการเชื่อมต่อกันแล้วเมื่อเราเลือก tension 9 แบบเนี้ยบางทีเราก็อาจจะคิดซ้อนมาอีกว่าใน D minor 7 คอร์ดเนี่ยเราเล่น F major 7 arpeggio ซ้อนได้นะครับ แต่เราก็ต้องคิดเป็น D minor 7 เหมือนเดิม เพราะว่าคอร์ด D minor 7 มันกำลังเล่นอยู่ เราจะไปคิดเป็น F major 7 ไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นโน้ตซ้ำกันกับคอร์ด F major 7 เราเลยคิดแบบนั้นได้แต่เป็นแค่เทคนิคการคิด แต่ในความเป็นจริงคือเราเล่นโดนตัว 9 tension 9 ของ D minor เฉยๆ อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกนะครับต่อไปตัวอย่างต่อไปก็คือ นอกจากเราเลือก tension ในคอร์ดต่างๆ แล้วเราอาจจะต้องหาคอร์ดที่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ อย่างเช่น ผมใช้ คอร์ด C major 7 เนี่ยที่มันมี 2 ห้องเนี่ย จาก C major 7 2 ห้อง ผมอาจจะเปลี่ยนห้องที่ 2 ของ C major เนี่ยเป็น A 7 ก็ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมแต่ทีนี้ในทางคอร์ดเดิมคือไม่มี A7 นะแต่ในใจเราเติม A7 เข้ามาแล้วเราก็เล่น arpeggio ของหรือคอร์ดโทนของ A7 คอร์ดเนี่ยได้ในขณะที่คอร์ด C major กำลังเล่น2ห้องเนี่ยไอห้องที่4เนี่ยก็คือ C major ห้องที่2เนี่ยคุณสามารถเล่นเป็น A minor A dominant 7 คอร์ดได้ เรียกว่า arpeggio หรือคอร์ดโทนนั่นเองก็คือเหมือนเรียกว่าไอหลักการเนี่ยมันเรียกว่าเหมือนคอร์ด backdoor backdoor ก็เหมือนประตูหลังเหมือนเรียกอีกแง่นึงว่าเหมือนเราซ่อนคอร์ดไว้ในใจแต่ว่าในทางเดินคอร์ดเราอาจจะเล่นแค่นี้ เป็น C major 2ห้องเลย แต่การโซโล่เป็นอย่างนี้ ฮะ C sharp ที่ผมเล่นเข้ามาก็คือผมเล่นอยู่ใน A7 ที่เป็น backdoor ตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือวิธีต่อไปนะครับต่อไปอีกวิธีหนึ่งก็คือ เมื่อเราเข้าใจในหลักการตัวเนี้ยนะครับเราก็อาจจะ มองหา tension ที่ มันสัมพันธ์กับคอร์ดที่เราซ่อนไว้ใน backdoor คอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เล่นให้มันลึกเข้าไปอีกมันก็คือเวลาเราฟังเนี่ยคอร์ดมันเล่นแบบเดิมไง D minor 7 G dominant แล้วก็ C major 7 ใช่ไหมครับแต่เราอาจจะคิดคอร์ดอะไรแทนตรงนี้ก็ได้อีกเยอะแยะเลยแล้วเราก็ดูว่าคอร์ดที่เราคิดแทนคอร์ดที่เล่นจริงๆนั้นน่ะมันสามารถเชื่อมไปหาอะไรได้บ้างหรือว่ามันมี tension อะไรที่เล่นกับมันได้บ้างเพียงแค่เราเล่นแค่นี้เราก็จะสามารถทำให้ มิติของการเล่นหรือการ improvise ในการโซโล่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับลองดูตัวอย่างนะครับผมจะลองใช้แค่เทคนิคนี้แต่ผมยังไม่เอา tension อะไรลึกๆนะผมจะมองแค่แบบเอาแค่ backdoor chord เนี่ยที่เราคิดสามารถคิดซ้อนคิดแทนมันได้เนี่ยก็เยอะแล้วสมมุติผมจะลองเล่นคอร์ดให้ฟังก่อนนะครับว่าผมใช้อะไรแทน D 2 5 1 แบบนี้ได้บ้างนะครับผมจะลองเล่นแบบ 2 5 1 4 ห้องก่อนแล้วรอบต่อไป4ห้องต่อไปในแต่ละรอบเนี่ยผมจะเล่นคอร์ดที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็เนี่ยคือคอนเซปต์ที่ผมใช้เรียกว่าคิดแทนการเล่นตรงนี้นะครับเป็นอย่างเงี้ย one two one two three four ต่อไป เห็นไหม เนี่ย แล้วพอเราเห็นทางเดินคอร์ดที่เราสามารถเล่นเพิ่มเข้ามาหรือซ่อนอยู่ในใจเรานี้จากทางเดินคอร์ด 2 5 1 แบบเดิมเนี่ย แล้วเราเล่นแค่คอร์ดโทนเนี่ยแค่คิดแค่เนี่ยก็โอ้โหเล่นได้แบบเรียกว่าเหลือรับประทานแล้วแค่นี้ก็เล่นได้อย่างหลากหลายแล้วถ้าเรามีเสียงในหัวที่ดีด้วยนะครับมีเสียงในคอร์ดในแต่ละคอร์ดที่เราจะเล่นในหัวเนี่ยเราก็สามารถ apply หรือ adapt เข้ามาใช้งานได้อย่างมีศิลปะนะครับและนี่ก็คือ วิธีคิดและ mindset การเล่นแบบ แจ๊สนะครับก็คือวิธีคิดแบบนี้แหละก็คือก่อนที่เราจะ play outside เนี่ยหรือเราเรียกว่าการออกไปด้านนอกในที่นี้ผมขอใช้คำนิยามว่าเรียกว่าออกนอกกรอบนะครับก่อนที่เราจะออกนอกกรอบ เราควรจะต้องอยู่ในกรอบให้ได้ก่อนเพราะถ้าเราอยู่ในกรอบไม่ได้เหมือนเราอยู่ในกฎระเบียบไม่ได้เราไปแหกกฎแล้วเราก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในกรอบได้อย่างแข็งแรงแล้วเราจะมีชั้นเชิงเราจะมีทริคในการออกไปนอกกรอบหรือการแหกกฎแล้วเราจะไม่เกมได้ <laughs> เหมือนเรานั่นแหละเหมือนสมมติเราอยู่ในสังคมเนี้ยเนี่ยเราทำตัวตามกฎหมายไม่ได้นะคุณก็โดนจับติดคุกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกรอบแล้วคุณรู้กฎหมายบ้านเมืองแล้วคุณรู้ทริคตัวนี้คุณก็อาจจะหลีกมีวิธีหลบหลีกเลี่ยงในการที่คุณจะไม่ผิดกฎหมายบางอย่างได้อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือทริคที่ผมเอามาเปรียบเทียบเปรียบเลยนะครับและนี่ก็คือ mindset ที่สำคัญในการเล่นแจ๊สนะ mindset หนึ่งนะครับในการเล่นแบบ outside playing นะครับก็ขอฝากไว้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนจริงๆของผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อเรียนส่วนตัวนะครับออนไลน์แบบวีดีโอคอลก็ติดต่อทักไลน์ตามรายละเอียดด้านล่างมาได้นะครับ